สวัสดีครับ
อันนี้อะไรแกคือพวกหมอ ลูกก็มาบุ นี่ก็มา
กว่ากระดวิไลมาแต่แล้วว่าเนาะ
เลย สวัสดีครับ
อันนี้อะไรแกคือพวกหมอ ลูกก็มาบุ นี่ก็มา
กว่ากระดวิไลมาแต่แล้วว่าเนาะ
เลย
โอ้หนูก็เรียกผัดดูจี อี ปะที นี่ไง อี นี่บัวผัดดู อี
ชอดีมาคลูผัดดูเลย ชอดียังไงดี
นี่ก็สาบะ
ชอดีชอดีฮากิดดูคลูปดาวีก็อ้อนะ ดาวีก็คลู ดาวีชอดี ชอดีเดดาวี ดูคลูก็ปะ ชอดีก็คลูชอดีเว่ก็ มุบาตีเนี่ยชอดีเว่ ชูน้ำจีนี่ ชอดีไอ้ก็ได้ชอดีชอดี ชอดีเว่ก็น้ำจิ้มโคล
วันนี้เราจะมากิน
หอย
กินหอยครับนะ
นะ ออก
น้ำจิ้มน้ำจิ้มออกคลูเลยเด้ ว้าตะเกียก็ออกคลูนะชอดีก็ออกคลูชอดีก็ออกคลู
นี่อี
อืม
อืม
เราแบกลูกเกียเราแบกลูกนะก็ออกคลูนะโอเค ว้าดาวิออกคลูผาวิญญาณดาวิไง
เอาตี
วิตีด้วย ออกคลูโคนะเว้ย
นาจีนาจี ตี ว้าวดูจอยแล้วแก
มึงตาแห่นะนะ มึงตาแห่แห่นะ
อืม อืม ใจ
แล้ววิขวยลงไป
อืม อ่าพี่ดิ มันมีมือเดียวกดไลค์กดแชร์เนาะ กดติดตาม ว้า
<laughs> ตาวิตาดิ มึงตาแห่
ผมจะเห็นไป
มึงตาแห่
ว้าเอาดูจอยแหละ อืม
<laughs> จะดีดูเราเจดิ
เห็นไป
อันนี้ดูเนื้อกี่หรอ
อืม เออพอพูดอะไรเลยพอพูดแต่แห่ อ๋อพอพูดอะไรพอพูดอะไรบูอ่ะ就พอพูดอะไรจีนมุย
เอาป่ะ
<laughs> มึงตาแห่ดิ บ๊ายบายดิบ่ละ เอาวิเอาบ่ได้
Ừ.
เอาวิเลยบ่ได้เอาวิเดี๋ยวได้ทันเนี่ย